วันละ 1 นาทีกับบล็อกเชน 101 อะไรคือ Delegated Proof of Stake Delegated Proof of Stake หรือเรียกอีกอย่างว่า DPoS นั่นเป็นระบบที่คล้ายคลึงกับการโหวตเลือกกรรมการบริษัท ผู้ถือโทเค็นจะต้องโหวตให้แก่ node จำนวนหนึ่ง ให้พวกเขาเป็นผู้ตรวจสอบและบันทึกบัญชี ในการที่จะจูงใจให้มีผู้เข้าร่วมในการโหวตนี้ เครือข่ายจะสร้างเหรียญจำนวนหนึ่งเป็นรางวัล BitShares PPCoin และ Cryptocurrency จำนวนหนึ่ง นั้นใช้วิธีการฉันทามตินี้ DPoS นั้นค่อนข้างคล้ายระบบรัฐสภา ถ้าตัวแทนเหล่านั้นทำอะไรผิดพลาด พวกเขาก็ต้องรับผิดชอบมัน เช่น ถ้าเขาไม่ได้บันทึกบัญชีในตอนที่พวกเขาถูกเลือก เขาอาจจะถูกถอดถอนได้ เครือข่ายจะโหวตผู้แทนใหม่มาแทนที่ ใน DPoS ผู้ใช้งานทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะเชื่อ node ไหน เมื่อเทียบกับ Proof of Work DPoS นั้นเพิ่มความสามารถในการประมวลผล มันสามารถทำให้ธุรกรรมนั้นเสร็จสิ้นภายในหลักวินาที และลดต้นทุนของเครือข่าย ด้านการรักษาความปลอดภัย ทำให้ความเร็วในการทำธุรกรรมของคริปโตเคอเรนซีนั้นใกล้เคียงกับระบบการทำธุรกรรมของตัวกลางอย่างวีซ่า